เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือ เอเปค ครั้งที่ สิบเก้า รูปแบบรีทรีต หรืออย่างไม่เป็นทางการช่วงที่สอง หัวข้อการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน ซึ่งหลังเสร็จสิ้นการประชุม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานที่ประชุมเอเปค ได้แถลงผลการประชุมว่า นับเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ที่มีการประชุมแบบพบหน้ากันถือเป็นความสำเร็จร่วมกันของสมาชิกเอเปคทั้งหมด เพราะนอกจากเป็นเวทีในการหารือระหว่างผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคแล้ว ยังได้แลกเปลี่ยนความเห็นกับแขกพิเศษ คือประธานาธิบดีฝรั่งเศส และมกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีซาอุดีอาระเบีย ได้พูดคุยกับภาคเอกชน และมีการหยิบยกสถานการณ์การคุกคามด้านนิวเคลียร์ ที่หลายฝ่ายวิตกกังวลขึ้นหารือด้วย การประชุมครั้งนี้ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคได้ให้การรับรองร่างเอกสารผลลัพธ์สองฉบับคือ หนึ่ง ปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกประจำปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ที่มีแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อน ภายใต้หัวข้อหลัก เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล และ สอง เป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี วางรากฐานขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อย่างครอบคลุม ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบซึ่งโอกาสนี้ เอเปค ได้ร่วมกันเปิดตัวเว็บไซต์ bangkok grows dot apec dot org จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ส่งมอบหน้าที่การเป็นเจ้าภาพ เอเปค ครั้งต่อไปให้กับสหรัฐอเมริกา
สำหรับการเป็นเจ้าภาพเอเปกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของไทยบัดนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วด้วยความสำเร็จอย่างงดงาม ผมถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันของสมาชิกเอเปกทั้งหมด ผมได้ส่งมอบหน้าที่นี้ให้แก่สหรัฐนะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมั่นใจว่าสหรัฐจะสานต่อภารกิจที่ไทยได้ริเริ่มไว้ โดยเฉพาะการส่งเสริมการเติบโตอย่างครอบคลุมและยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ในวันเดียวกันนี้ นายกรัฐมนตรียังได้หารือทวิภาคีกับผู้นำประเทศและองค์กรสำคัญ ได้แก่ นายแอนโทนี แอลบาเนซี นายกรัฐมนตรีเครือรัฐออสเตรเลีย นางสาวจาซินดา อาร์เดน นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ นางคริสตาลินา กอเกียวา กรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และนางคามาลา แฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน